สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะเฮากาสีมาพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเฮากาสีมาเบิ่งเลขล่างนะครับเนาะในสูตรนี้ก็คือมาครบสองตัวล่างนะครับเนาะเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะเฮากาสีได้นำเสนอให้เพื่อนๆนะครับในสูตรเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับผมในสูตรนี้เป็นสูตรหกโตนะครับเนาะเดี๋ยวเฮากาสีมาเทียบหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับผมในสูตรนี้เดี๋ยวเฮาสีมาแล่เบิงในสูตรเก่านะครับที่มันเข้ามานะครับเนาะนะครับผมในเลขล่างของเฮาในงวดที่ผ่านมานั่นเลขเข่านะครับเนาะแต่ว่านะครับในในสูตรที่เฮาใส่เป็นประจำนั่นก็เข่านะครับเนาะหลักสิบได้ห้าตัวหลักหน่วยก็ได้ห้าตัวนะครับเพราะในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับแต่เฮาจับ ตอนช่วงสุดท้ายนี่นะครับเอาสูตรใหม่มาใส่มันกะนะครับเนาะก็เลยหลุดไปนะครับเนาะในสูตรที่เฮาใส่เป็นประจำนั่นเลขสูตรชนสามตัวหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยชนสองตัวหลักหน่วยหลักหลักสิบชนสามสูตรหลักหน่วยชนสองสูตรก็เดินดีนะครับเนาะนะครับไปจับเป็นคู่ชุดนะครับเนาะนะครับแล้วก็จับตัวเด่นให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเฮาเสียเบิ่งเลขมาครบสองตัวล่างนะครับเนาะมาครบสองตัวล่างตัวนี้นะครับเนาะการประมวลผลของเฮานะครับเฮามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลักพันหลักสิบบนนะครับเนาะหลักร้อยครั้งที่สองหลักหน่วยครั้งที่สองหลักสิบครั้งที่สามหน่วยครั้งที่สามสามครั้งหลักสิบครั้งที่สี่นะครับแล้วก็ได้บวกแปดคงที่ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งได้เลขหกตัวนะครับเนาะในงวดนี้ประมวลผลกันออกมานะครับเนาะได้เลขไปที่หกเจ็ดหนึ่งสองสี่ห้านะครับเลขออกหนึ่งหกเนาะนะครับผมกลับมาที่ตัวนี้นะครับหนึ่งหกเนาะ นะครับ นะครับไปที่หนึ่งหก นะครับ นะครับเนาะงวดต่อมานะครับเนาะหกสองก็ไปที่คู่หกสองนะครับเนาะ ไปที่คู่หกสอง นะครับเลขหกโตนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเทียบ หลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะงวดต่อมาหนึ่งหนึ่งออกคู่เบิ้ลนะครับเนาะออกคู่เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง นะครับ งวดต่อมาหกเจ็ดนะครับเนาะก็ไปที่คู่หกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดนะครับเนาะ นะครับ งวดต่อมานะครับได้ไปที่นะครับเนาะเลขออกเก้าหนึ่งไปที่คู่เก้าหนึ่งนะครับเนาะ ไปที่คู่เก้าหนึ่งนะครับ นะครับเนาะงวดต่อมานะครับสี่หกไปที่คู่สี่หกนะครับ ไปที่คู่สี่หกเนาะนะครับ นะครับเนาะ นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะออกหกหกนะครับไปที่คู่เบิ้ลนะครับเนาะ คู่เบิ้ลหกหก นะครับเนาะงวดต่อมาสี่สี่ก็ไปที่คู่เบิ้ลสี่สี่นะครับ นะครับเนาะงวดต่อมานะครับเนาะออกหกสามนะครับเนาะก็ไปที่คู่หกสามนะครับ หกสาม นะครับ งวดต่อมานะครับเนาะนะครับออกหนึ่งสี่นะครับก็ไปที่คู่หนึ่งสี่นะครับ ไปที่คู่หนึ่งสี่เนาะนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะนะครับ ออกเก้าหนึ่งนะครับไปที่คู่เก้าหนึ่งนะครับเนาะไปที่คู่เก้าหนึ่ง นะครับ นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะออกแปดห้านะครับแปดห้านะครับก็ไปที่คู่แปดห้านะครับเนาะ แปดห้าห้าแปดนะครับเนาะห้าแปดแปดห้า แปดห้านะครับเนาะแปดห้างวดต่อมาแปดเก้านะครับก็ไปที่คู่แปดเก้านะครับแปดเก้า แปดเก้านะครับเนาะ นะครับแล้วก็งวดล่าสุดงวดต่อมาเนาะหกหนึ่งนะหกหนึ่ง หกหนึ่งนะครับ นะครับเนาะ แล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนะครับไปที่คู่ศูนย์เก้านะครับเนาะศูนย์เก้า นะครับไปที่คู่ศูนย์เก้านะครับ นะครับเนาะ นะครับเฮาสิสังเกตว่านะครับเนาะตำแหน่งที่หนึ่งและตำแหน่งสุดท้ายจะมาดูนะครับเนาะตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับตำแหน่งที่หนึ่งนี่จะมาบ่อยนะครับเนาะมาบ่อย แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับเนาะเป็นตัวนี้นะครับเนาะ ตำแหน่งสุดท้ายสิมาดูนะครับเนาะจะมาบ่อยเลยนะครับเนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเฮากาสีมาประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะนะครับผมการประมวลผลของเฮานะครับใช้หลักพันกับหลักสิบนะครับหลักพันกับหลักสิบบนนะครับเนาะหลักพันคือเลขเจ็ดนะครับหลักสิบบนคือเลขหกนะครับวางเจ็ดหกนะครับเจ็ดหกนะครับ ร้อยสองหน่วยสองนะครับเนาะร้อยสองหน่วยสองก็สี่สี่นะครับสี่สี่เนาะนะครับสี่สี่นะครับสี่สี่นะครับ แล้วก็ ร้อยสามสิบสามนะครับสิบสามหน่วยสาม นะครับสิบสามคือเก้าหน่วยสามสามครั้งก็คือหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าสามนะครับหนึ่งสามเป็นสามแล้วเก้าสามนะครับ หน่วยสามครั้งนะครับเก้าสามเนาะนะครับก็จะได้เก้าสามนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ หลักสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่นะครับเลขสี่เนาะเลขสี่วางเลขสี่แล้วบวกแปดคงที่นะครับเนาะบวกแปดคงที่บวกไปเลยนะครับเนาะ เจ็ดบวกหกเป็นสามนะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสี่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นห้านะครับได้ห้านะครับเนาะ ได้ห้านะครับในงวดนี้เนาะได้ห้าห้า นะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ ตัวที่สามบวกสี่นะครับได้ศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งตัวนี้บวกสองนะครับหนึ่งบวกสองก็จะได้สามแล้วก็ตัวสุดท้ายบวกสี่บวกหนึ่งนะครับก็จะได้สี่นะครับ ได้เป็นที่ตัวนี้นะครับห้าหกศูนย์หนึ่งสามสี่ ถ้าห้าหกศูนย์หนึ่งสามสี่นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะ เราจะมาดูเลขตัวนี้ก็คือหลักสิบหลักหน่วยในสูตรเก่านะครับเนาะในสูตรเก่า ในสูตรเก่าของเรานะครับเนาะเราสิเบิ่งหลักสิบนะครับ หลักสิบนี้นะครับเนาะนะครับปกติแล้วก็ที่จับเป็นสูตรคู่คี่นะครับเนาะในหลักสิบจะจับเป็นสูตรคู่คี่ นะครับในหลักสิบนะครับ นี่ครับเนาะหลักสิบนี้เป็นหกตัวนะครับเนาะนะครับหกตัวนะครับหลักสิบหกตัว นะครับ การเลี่ยงแต้มไปเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเลยนะครับเนาะสี่มาหลักสิบหกมาหลักสิบหนึ่งมาหลักสิบเก้ามาหลักสิบแปดมาหลักสิบแปดมาหลักสิบนะครับเนาะเลี่ยงแต้มไปเลยหกตัวนะครับเนาะหกตัวนะครับอันนี้ก็หกมาหลักสิบนะครับศูนย์มาหลักสิบนะครับเนาะ นะครับเราก็สำหรับงวดนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับถ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับชนสี่ตัวนะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกชนสี่ตัวบ่ชนแต่ศูนย์เนาะนะครับแล้วบานที่นี่เฮาสิไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยตัวนี้เป็นสูตรห้าตัวนะครับเป็นหลักหน่วยสูตรห้าตัวตัวนี้นะครับเนาะนะครับเป็นสูตรห้าตัวคือนี่นะครับเนาะเฮาประมวลผลออกมานี่นะครับในงวดนี้นะครับเรียงแต้มไปกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเลยนะครับตัวนี้เนาะนะครับเรียงแต้มไปเลยนะครับอันนี้ก็ได้สี่ สี่มาหลักหน่วยนะครับสามมาหลักหน่วยสี่มาหลักหน่วยหนึ่งมาหลักหน่วยห้ามาหลักหน่วยเก้ามาหลักหน่วยอันนี้เรียงแต้มนะครับบ่ข้ามนะครับเนาะไม่ข้าม นะครับสูตรไม่ข้ามนะครับสูตรเรียงแต้มนะครับเนาะอันนี้ก็หนึ่งมาหลักหน่วยนะครับงวดล่าสุดนี่เก้านะครับเนาะเก้ามาหลักหน่วย นะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หาตัวเรียงแต้มนะครับเนาะนะครับผมและถ้าเอามานะครับเนาะถ้าเราเอามา จับลองเบิ้งนะครับเนาะเอามาจับเทียบลองดูนะครับถ้าเอามาจับเทียบนะครับเนาะจับเทียบนะครับ นะครับเนาะสีบรรทัดทะลุจักหน่อยนะครับเนาะถ้าเฮาเสียมาจับนะครับเนาะเฮาก็สิว่าง มาครบสองตัวล่างก่อนนะครับเนาะห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ นี่คือมาครบล่างนะครับเนาะมาครบล่าง หลักสิบนะครับสำหรับหลักสิบนั้นได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเรียงแต้มไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับหนึ่ง นะครับไปที่ตัวนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ แล้วบานสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนี่ก็เรียงแต้มไปเลยนะครับหลักหน่วยก็เรียงแต้มไปเลยนะครับในงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ถ้าเอาเทียบนะครับเนาะถ้าเทียบตัวนี้หกนะครับก็จะมีหกตัวนี้นะครับเพราะหลักสิบจะมีหลักหน่วยจะมีหก นะครับแล้วก็มี นะครับมีหก เจ็ดไม่มีแปดไม่มีเก้าไม่มีมีแต่ศูนย์ นะครับมีศูนย์ ได้สองตัวนะครับเนาะได้หกกับศูนย์สำหรับหลักสิบนะครับก็จะได้หนึ่งนะครับเนาะได้หนึ่ง สองบ่มีนะครับและได้สาม ได้สี่ ได้ห้า แล้วก็ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก ได้หกได้ห้าตัวนะครับได้ห้าตัวนะครับเนาะได้ห้าตัวก็คือได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นะในหลักสิบในหลักหน่วยได้หกกับศูนย์นะครับเนาะนะครับถ้าจับคู่กันมันจะได้สิบคู่นะครับได้สิบคู่นะครับจับคู่กันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง หกนะครับ หนึ่ง หกนะครับแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ นะครับแล้วก็สาม หก สามศูนย์ สี่หก สี่ศูนย์ ห้าหก ห้าศูนย์ แล้วก็หก หก หกศูนย์นะครับเนาะจะได้สิบคู่แบบนี้นะครับเนาะ แล้ววันที่นี่นะครับเนาะเลขตัวที่เขาจับมาให้เพื่อนใน สูตรเก่านะครับสูตรเก่าสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับในก่อนหน้านี้เนาะ นะครับเพื่อนๆคือตัวนี้นะครับเนาะที่เขาจับเพื่อนๆเป็นเลข สูตรหลักสิบนี่สี่ตัวหลักหน่วยก็สี่ตัวนะครับเนาะหลักสิบสี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัวนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับเนาะเขาจับคู่ให้เพื่อนๆเนี่ยครับได้เลขสิบหกคู่นะครับสิบหกคู่นะครับเลขกสิเด่นไปที่ตัวนี้นะครับเนาะที่เขาให้เพื่อนไปที่เก้าหกหนึ่งหกสองหกสี่หกนะครับหนึ่งหกสองหกสี่หกนะครับตัวเด่นนะครับคู่เด่นหลักสิบมาได้เก้าหนึ่งสองสี่ สามสี่ห้าหกนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะนะครับ สำหรับมาครบสองตัวล่างสูตรเก่านะครับสองสูตรนี้นะครับเทียบชนแล้วได้เลขหกตัวเช่นเดียวกันนะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด นะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดเนาะนะครับถ้าเอาเทียบตัวนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับเนาะถ้าชนนะครับก็จะชนศูนย์ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า นะครับเนาะ นี่นะครับตัวนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้านะครับ ถ้ารุดนะครับเนาะสูตรนี้นะครับมันจะไม่มีหกนะครับเนาะมันจะไม่มีหกเพราะฉะนั้นนะครับในสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่ชนมานะครับเนาะเป็นชนมาสองตัวนะครับ แล้ววันที่นี่ในเลขตัวนี้นะครับตัวที่นะครับ ตัวที่เขาจับมานะครับเนาะเป็นเลข ตัวที่เขาจับในสูตรนะครับที่เขาได้จับให้เพื่อนๆเป็นสูตรหลักนะครับเอาเขาเขียนผิดนะครับมันเป็นมันเป็นหกนะครับมันไม่ใช่ห้านะครับเนาะมันไม่ใช่ห้านี่นะครับเนาะศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ นะครับเนาะมันก็จะชนไปสี่ตัวศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ หก นะครับหาบ่มีเนาะนะครับจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สี่ หกถ้าศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะครับเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะจะเป็น ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่ง แล้วก็สี่แล้วก็หกนะครับ จะเป็นหนึ่งกับสี่ในหลักสิบนะครับแล้วก็จะเป็นหกกับศูนย์ในหลักหน่วยนะครับเนาะถ้าเทียบชนนะครับเนาะเทียบชนออกมาแล้วนะครับก็สิออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ไปที่ หนึ่งแล้วก็สี่ แล้วก็หกแล้วก็ศูนย์นะครับเนาะจะมีเลขอยู่สี่ตัวนะครับเนาะ มีเลขสี่ตัวนะครับก็คือหนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ กับคู่นี้นะครับเนาะหนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ แล้วก็สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ หก แล้วก็สี่ ศูนย์ นะครับมีเลขสี่คู่นี้นะครับเนาะ นะครับสำหรับแต้มรวมนะครับสำหรับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับเฮาสิใส่สูตรเก่าเนาะ นะครับสูตรเก่าเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ สูตรข้ามปีนะครับสูตรเดินข้ามปีนี้มีหลุดเพียงหนึ่งงวดนะครับเนาะมีหลุดเพียงงวดเอาสูตรเดียวนี้เลยนะครับเอาสูตรเดียวนะครับเนาะคือสูตรที่เฮาเคยใส่นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าเฮาฮู้แล้วนะครับเข้าหรือไม่เข้าเฮาก็ฮู้แล้วนะครับเฮาเคยใส่แล้วก็คือสูตรที่เฮาเคยใส่นะครับก็เป็นสูตรเก่าเนาะ นะครับก็สิมีหลุดอยู่เพียงหนึ่งงวดก็คืองวดหนึ่งหกนะครับเนาะงวดหนึ่งหก แล้วงวดศูนย์เก้านี่เข้ามาอีกนะครับเนาะนะครับในเลขสูตรนี้ในงวดนี้นะครับได้ไปที่ตัวนี้ครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลขเรียงแต้มนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนาะนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเฮากะสีเอาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลยนะครับเนาะสอง นะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นะครับ ในเลขล่างของเฮานะครับเนาะค่อนข้างที่จะเดินดีนะครับเนาะค่อนข้างที่จะเดินดีสูตรเก่านะครับเนาะเดินมาตลอดเลยนะครับแต่มันเป็นเลขชุดนะครับเนาะเป็นเลขชุด นะครับแล้วบานตัวที่เขาแต้มก็มีหนึ่งหกกับเจ็ดแต้มหนึ่งศูนย์นี่หนึ่งแต้มไม่มีสี่หกศูนย์แต้มไม่มีสี่ศูนย์สี่แต้มที่มีอยู่สองคู่นะครับที่เข้าแต้มนะครับก็คือหนึ่งหกกับสี่ศูนย์เนาะ นะครับหนึ่งหกแล้วก็สี่ศูนย์เข้าแต้มสองตัวนะครับสองคู่นะครับเนาะก็คือเจ็ดแต้ม และสี่แต้มนะครับ มีสองตัวนี้นะครับที่เข้าแต้มนะครับเนาะนะครับแล้วเลขของเขาเด่นหกนะครับเลขเด่นหกเพราะฉะนั้นนะครับเลขในชุดนี้นะครับเลขเด่นหกมันก็จะนะครับเนาะ นะครับ มีอยู่ชุดเดียวที่เด่นนะครับเนาะนะครับผมหนึ่ง หกนะครับในรอบนี้เนาะหนึ่งหกเลยนะครับ นะครับพอจับมาหลายสูตรแล้วนะครับหนึ่งหกนะครับ นี่นะครับเนาะ หนึ่งหกชุดเดียวคู่เดียวเลยนะครับเนาะสำหรับเลข ล่างนะครับล่างนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับเพื่อนๆว่าโอ้เจ้าเจ้าคือนั่นสรุปให้คอยแน่ว่าซั่นว่านะครับ สรุปนะครับเนาะถ้าสรุปกานะครับเนาะ ถ้าเฮาสรุปนะครับกันนี้เอาซ้ำสรุปละนะครับเนาะบ่สรุปก็ซ้ำสรุปละเพราะว่าเลขของเฮาก็จะเป็นตัวเก่าตัวเดิมตัวเดิมๆนะครับเนาะเป็นตัวเดิมๆนะครับ ในรอบนี้นะครับเนาะนะครับตัวที่เด่นที่สุดก็คือหนึ่งหก นะครับก็คือหนึ่งหกนี่เลยนะครับเนาะแต่ว่าชุดนะครับชุดนะครับให้เพื่อนๆเอาสิบหกคู่นี่เด้อเอาสิบหกคู่อันนี้เขาจับตัวเด่นนะครับเราจับตัวเด่นนะครับมาที่ตัวนี้นะครับเนาะมันก็โฟกัสไปที่ตัวนี้นะครับนี่นะครับเนาะชุดที่เขาจับให้เพื่อนๆก็คือสิบหกคู่นี่นะครับเนาะสิบหกคู่นี้ ก็คือตัวนี้นะครับหนึ่งหกตัวนี้นะครับหนึ่งหกนะครับ โฟกัสตัวนี้นะครับหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกตัวนี้ นะครับคู่หนึ่งหกนะครับถ้าเป็นชุดกับสิบหกคู่นะครับสิบหกคู่ นะครับสิบหกคู่โฟกัสหนึ่งหกเลยนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขล่างนะครับเนาะเอานะครับผมในเลขล่างของเราก็ถือว่าเป็นบทสรุปได้เลยล่ะนะครับเนาะถือว่าเป็นบทสรุปได้เลยนะครับสำหรับเลขในเลขล่างตัวนี้นะครับ นะครับเนาะเอานะครับผมในเลขชุดนี้ก็เฮาก็จับเทียบมาอันนี้ก็คือสูตรใหม่นะครับเนาะมาครบสองตัวล่างสูตรใหม่อันนี้สูตรเก่าชนมาสองสูตรก็ชนสี่ตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะครับมีสี่ตัวนะครับเนาะมีสี่ตัวนี้ นะครับอันนี้หลักสิบนะครับสูตรเก่านะครับสูตรที่เราเคยใส่อันนี้สูตรเก่าเดินยาว สูตรตัวนี้เป็นสูตรเก่าเดินยาวนะครับเนาะ สูตรเก่าเดินยาว นะครับ ในตัวนี้เนาะนะครับ แล้ววานที่นี่นะครับเนาะเอาหลักสิบตัวนี้นะครับเนาะถ้าออกมาจับเทียบกับตัวนี้นะครับก็จะได้ไปที่สองตัวนะครับอันนี้ก็สองตัวนะครับตัวเด่นจับคู่แล้วนะครับก็คู่เด่นก็จะมีสองคู่เด่นที่สุดก็คือมันเด่นหกเนาะก็จะเป็นหนึ่ง หกนะครับหนึ่ง หกคู่นี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเซียวเพียงสำนีกติล่านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับสำหรับล่างของเขานะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบทสรุปไปได้เลยละนะครับเนาะเพราะว่าเลขมันกะขอนเข้ามาแล้วนะครับเนาะขอนเข้ามาเมื่อนี้ก็วันที่สิบสามแล้วนะครับเนาะสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกอีกสามหมื่นนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้จะเพียงสำนีล่านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ